ตึ๊บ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 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ K2Gamer Channel นะครับ Channel ที่จะเก็บโมเมนต์การเล่นเกมของผมเอาไว้นะครับและเชิญทุกคนครับเข้ามาสนุกกับเกมด้วยกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Street Fighter Cross Mega Man นะครับผมหรือว่า Street Fighter X Mega Man นั่นเองนะครับก็มาถึงยกที่ 3 มาแล้วนะครับสำหรับเวลายกแรกเราจัดการริวไปแล้ว แล้วก็ยกที่2เราจัดการชนหลีนะครับมางั้นเรามาต่อกันยกที่ 3 เลยดีกว่าครับผมเอ๊ะเดี๋ยวยังไงวะอย่างนี้ป่ะ เออใช่ป่ะใช่ใช่แม่ความจำดีเลิศนะครับ ก็ ริวจิตวิตก ชุนหลีก็ยี่ใจชายต่อไปคริมสันไวเปอร์นะครับ สาวผมแดงหัวตะโม ไปจัดไป มันหัวตะโมอะไรวะนั่นหัวเป็นขยุกขยุกอย่างนั้นฮะตามนั้นฮะ ไปลุย1 2 3 4ดัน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  โอ้โหอันนี้โอ้โห ผิวไหวเหนือสายลมฮึชบ ฮึซับ บอกเลยครับกระสุนแค่นี้นี่ไม่สามารถผ่านทะลุตัวเราไปได้เลย เดี๋ยวก่อนนะ นั่นแหละไม่ต้องเรียกว่าไม่โดนตัวเราสิ มาต่อไป เติร์ดยิงเลเซอร์มาโอเค อันนี้จริงก็จะบอกกับทุกคนไว้ก่อนแล้วนะครับ ว่าผมแอบผ่านฉากนี้ไปเรียบร้อยแล้วแหละเป็นการสำรวจทางไปในตัวนะครับผมก็รู้ว่าอะไรมันจะเกิดอะไรขึ้นหรอกนะครับผมแต่ว่า ก็ ผมว่าบางจุดมันก็ยากมากนะตัวผมก็ยังไม่ผ่านเลยโหดร้ายมาก อุ้ยนี่แน่ยิงอย่างนี้ซะ ผ่านไปได้ด้วยดี นี่กระโดดดึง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  โอ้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  นี่แน่ยิงทิ้งซะเลย เฮ้ยจะโอ้โหโอ้อ้าวโชคดีจุงเลย เฮ้ยจะ เจ็บเจ็บเอายังไงยังโอ้ยอย่าไม่ได้กินหรอกครับ โอ้ยโชคดีจังโอ้ยมีตั้ง4ตัวกับถัง E 3ถังแน่สบายสบายแล้วงานนี้ หวานหวานบอกเลยว่าหวานโอ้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  นี่โอ้ยไปเลยฮะไปเลยอย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลย ชีวิตก็ดีได้โดยที่ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันนะ บ๊ายบายตรงนี้แหละครับยากแล้วผมทดสอบแล้วผมตายหลายรอบอยู่เหมือนกัน เอ้ย ชาร์จยิง โอเคโอเคสวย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  โอ้ยรีบรีบรีบเร็ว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 โอ้ยขอเถอะลูกพ่อให้พ่อไปเถอะ ไปได้แล้ว จุดเมื่อกี้ยากจริงๆก็ขอบอกเลยนะใครที่แบบเราเล่นเองแล้วรู้เลยอ่ะบอกเลยว่ารู้เลยต้องโดนเองอ่ะ เอาโดด เอาสบายพลังเต็ม งานนี้จำๆนะครับใสๆโอ้ยใสๆตอนนี้ทาทาจะเก็บนิ่มโอ้ยอะไรเนี่ย เอาไงเอาไง เรียบร้อยเรียบร้อยโอเค โอ้ตอนนี้นี่ต้องบอกเลยครับว่าผ่านไปได้ด้วยดีจิ๋มๆนะครับผมจิ๋มๆ โอเคโอ้ย ผมว่าเอ้ยยอมเจ็บตัวแล้วผ่านเข้าไปเลยดีกว่า โอเคตัวนี้ แอบดูมาเรียบร้อยแล้วครับต้องใช้ชุนหลีครับ ชุนหลีขยี้ใจชายเจอกับไวเปอร์หัวตะโมต้องเตะครับเตะ โอ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้ยไม่เอาเตะสิจ๊ะโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ยโดดเร็วไปฮะ โอ้ยไม่เอา นี่โถอะโช อะโถโอ้ยไม่เอา โอ้ยแหม ไม่ได้กินง่ายๆหรอกน้องไม่ได้กินง่ายๆ yes ต้องรอ yes แรงๆเลยครับผมหรือ3ขีดมาเจ้าจอดกู โอ้ย บางทีมันก็ต้องอยู่ที่ใจ แม่หัวเราะสะใจจังเลย ลุ้นขี้แตกขี้แตกเลยเนี่ยเอาจริงๆเอาแล้วครับก็ผ่านกันไปแล้วเราจะได้อะไรเอ่ย ตุ๊ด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 ยูก็ optic laser โอ้โหเปลี่ยนร่างเป็นไซคอปเลยใช่ไหมเนี่ยโตก็แดงด้วย อ่ะก็โอเคโอเค ได้ละได้ละเหมือนเลเซอร์เป๊ะเลยโอเคใช้ได้เลยตอนนี้ผมว่าผมเล่นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวนะจะบอกให้โอ้โหก็นั่นแหละครับก็ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่3นะครับก็จัดการคริมสันไวเปอร์นะครับตอนหน้าหรือว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปจัดการตัวอะไรกันต่ออย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ